มาที่เรื่องของสถานการณ์น้ำป่าน้ำท่วมนะครับที่เกิดขึ้นก็อย่างที่รายงานไปนะครับมีทั้งที่ปราจีนบุรี
ค่ะ
ค่ะ
ที่อำเภอนาดีเนี่ยใกล้ๆเขาใหญ่ใกล้ๆทับลานแล้วก็ที่ล่าสุดโคราชเนี่ยปักธงชัยเนี่ยท่วมรอบสองอีกแล้ว
อืม
ผมพาไปดู ความคืบหน้าหลังจากที่มีน้ำป่าเนี่ยซัดถล่มเข้า พื้นที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีวันก่อนก่อนนะ
ค่ะ
ว่าล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่า ไอ้จุดนี้เนี่ยน้ำมันมาไวและไปไวนะครับคือผู้สื่อข่าวเมื่อวานก็ลงพื้นที่ไปดูก็สภาพที่เห็นนี่คือภาพ ที่เห็นน้ำเต็มอุโมงค์อะไรพวกนี้มันแห้งหมดแล้วนะอันนี้คือภาพเก่านะภาพเก่าตอนที่วันแรกที่เกิดเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เป็นแฟ้มภาพ
ใช่
ค่ะ
อันนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยน้ำมันแห้งแล้วแต่ว่าเนี่ยมันก็มีความเสียหายนี่ภาพล่าสุด
อา อา อันนี้ล้างขี้โคลนออกไปหมด
อืม
ครับ
แล้วด้วย
นี่เขาทำความสะอาดหมดแล้วค่ะ
รถก็วิ่งตามปกติแล้วนะ ทีนี้ก็มีความคืบหน้าทั้งเรื่องว่าไปเจอศพเจ้าหน้าที่แล้วก็ยังมีการตามหาชาวบ้านที่หายอยู่ แล้วก็ยังมีเรื่องการฟื้นฟูบ้านชาวบ้านที่เสียหายนะครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าว เวิร์คพอยท์ เนี่ยลงพื้นที่ที่บ้านวังมืดหมู่ที่ห้าตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี หมู่บ้านนี้ได้รับผลกระทบทุกหลังคาเรือนประมาณสองร้อยสี่สิบหลังคาเรือนมีประชากรเก้าร้อยแปดสิบคนเสียหายประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยหายไปทั้งหลังเลยนะ
อืม
เออนี่นะครับ ส่วนใหญ่ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายก็พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ในครัวเรือนรถยนต์รถจักรยานยนต์บางส่วนก็จมโคลนนะครับ
อืม
ชาวบ้านก็อยากจะ
โอ้โฮ
ขอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเนี่ยฮะสภาพ
อื้อฮือ
โอ้โฮมันต้องตักโคลนออกจากบ้าน
ครับ
โอ้โฮ ดูสภาพ
โอ้โห
โอ้ดูสิคะ
เนี่ย ทำความสะอาดยากนะเพราะว่ามันมีโคลนมาด้วย
เออ มันต้องใช้น้ำเยอะมากในการมาล้างนะคะ
ครับ แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเสียหายเพราะว่าน้ำมาเร็วเนี่ยย้ายไม่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อื้อฮือ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ นี่นะครับ ทีนี้อุโมงค์เชื่อมผืนป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลาน
อืม
อุโมงค์ที่เราเห็นภาพน้ำเต็มอุโมงค์เนี่ย
ค่ะ
ก็อย่างที่รายงานให้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยรถก็วิ่งผ่านอุโมงค์ได้ตามปกตินะครับ แต่มีกรณีที่เจ้าหน้าที่ของหมวดทางหลวงกบินบุรีที่สูญหายระหว่างที่เข้าไปปิดระบบไฟฟ้าที่ตู้ควบคุมระบบไฟในอุโมงค์คือขี่เจ็ตสกีเข้าไป
ค่ะ
แล้วโดนกระแสน้ำเนี่ยซัดจนเจ็ตสกีเนี่ยล่มแล้วเขาก็สูญหายก็คือคุณนพดลสำราญผล ล่าสุดเจอศพของคุณนพดล โดยถูกกระแสน้ำเนี่ยซัดนะฮะ ไปพบร่างของคุณนพดลติดอยู่บนต้นไม้ที่บริเวณร่องน้ำธรรมชาติซึ่งเป็นหัวโค้งห่างจากอุโมงค์ไปประมาณห้าร้อยเมตร ห่างจากอุโมงค์เนี่ยห้าร้อยเมตรเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในสภาพที่ไม่มีบาดแผลอะไรแต่ว่ามีรากไม้เนี่ยพันตัวอยู่
อื
คาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือการจมน้ำ ส่วนเจ็ตสกีที่เขาขี่พบห่างออกไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อืม
โอ้โนนะครับก็นำศพของคุณนพดลเนี่ยส่งโรงพยาบาลนาดีก่อนจะมอบให้ญาตินำไป บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
อืม นี่ดูสิคะ
ที่เห็นอยู่
นี่คือลักษณะของการเคลื่อนย้ายศพนะคะ
ครับ
โอ้โห ต้องจากอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยการที่ใช้เชือกขึงแบบนี้ค่ะ
คือตอนที่พบศพเขาบอกว่าหลังจากสูญหายไปสองชั่วโมงก็เจอแต่ว่าตอนนั้นน้ำมันยังไม่แห้งดีนะคะแต่เจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงศพไปทันทีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียเจ้าหน้าที่ที่เป็นเหมือนฮีโร่เลยนะคะ เพราะว่าคุณนพดลเนี่ยจะเข้าไปปิดระบบไฟฟ้า
ครับ
ที่ตู้ควบคุมระบบไฟนะคะ แล้วก็ถูกน้ำพัดไปจนทำให้เสียชีวิต
อ่า อ่าอันนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณนพดลแล้วก็มีชาวบ้านสองคนที่เป็นสามีภรรยากันนะครับ ยังหาไม่เจอเนี่ยชื่อว่านายสำเนียงแล้วก็นางโอนะครับ
ค่ะ
เออทั้งสองเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะครับ เป็นชาวบ้านอยู่ที่บ้านวังใหม่อยู่หมู่แปดตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีอยู่ในบ้านแล้วก็น้ำเนี่ยซัดจนกระทั่ง เรียกว่าหายไปทั้งคนทั้งบ้านเลยฮะ บ้านก็ไปด้วยนะ
ตอนตีสามนะคะ
อืม
ครับ
อืม
ล่าสุดเนี่ยยังไม่เจอร่างของทั้งคู่เมื่อวานนี้คุณชินธนพัฒน์ทีมงานสดจากที่จริงก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของสองตายาย พบว่าเหลือเพียงแค่พื้นบ้านและเศษกำแพงปูนเท่านั้น
บ้านไปหมดแล้วค่ะ
คือบ้านเนี่ยอยู่ในจุดที่ทางน้ำป่ามาพอดีโดนซัดจนกระทั่งหายปลิวไปนู่นเลยฮะเศษซากนี่หายไปไกลหลายร้อยเมตร
อืม
ไม่เหลืออะไรเลยนะเป็นที่โล่งๆไปแล้วนะ
ครับ
อื้อฮือ
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำรถแบ็คโฮเนี่ยมาขุดค้นตามจุดต่างๆโดยเฉพาะบริเวณกอไผ่ซึ่งอยู่ห่างจากตัวบ้านไปประมาณสามร้อยเมตรเป็นจุดที่ชาวบ้านได้ยินเสียงของตาสำเนียงร้องขอความช่วยเหลือเมื่อประมาณตอนตีสามของวันที่เกิดเหตุเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเสียงจะเงียบหายไป การค้นหาเนี่ยไม่เจอเมื่อวานนี้ค้นจนถึงหกโมงเย็นก็ยุติภารกิจไป ผู้สื่อข่าวได้คุยกับนายสำรวม อัฐมะพรหมราชซึ่งเป็นลูกชายของสองตายายที่สูญหายนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
พอดีลูกของอาโทรไปบอกว่าน้ำท่วม
ครับ
น้ำท่วมบ้านแบบ บ้านไม่เหลือไม่เห็นหลังคารถแล้วผมก็รีบมาเลยครับมาถึงประมาณตีสามครึ่ง
ครับ
ทีนี้ก็มาดูแต่ว่ายังเข้ามาในบ้านไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเยอะพอลอยน้ำลดลงประมาณสักคอก็ลุยลุยน้ำมาเลย
ครับ
ก็มาถึง มาได้แค่บ้านป้ากับลุงครับ
ครับ
บ้านตัวเองไปไม่ได้น้ำมันแรงมาก
ตอนนั้นเนี่ยบ้านยังไม่โดนซัดใช่ไหมฮะ
โดนซัดไปแล้วครับพอส่องไฟมาดูส่องไฟหัวมาดูไม่เห็นบ้านแล้วครับ
ครับ อืม
บ้านไม่อยู่ก็คิดว่าพ่อกับแม่ไม่น่าจะอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าน่าจะไปกับบ้านนะครับ
ครับก็คือ
ค้นหาตั้งแต่เช้าจนขนาดนี้ยังไม่เจอเลยครับ
ความคืบหน้าวี่แวววันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็เหมือนเหมือนเมื่อวานนะครับแต่วันนี้ดีกว่าดีกว่าเมื่อวานเพราะว่ามีรถแมคโครมีอะไรเข้ามาช่วยหลายหน่วยงานเข้ามาช่วยครับ
ครับ อืม
แต่ว่าก็ยังไม่เจอครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือลูกชายผู้สูญหายที่บอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนค้นหาพ่อแม่มาสองคืนแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีคุณวรพันธ์สุวรรณนุชค่ะบอกว่าผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากครั้งนี้เฉพาะในอำเภอนาดีนี่คือได้รับผลกระทบสี่ร้อยกว่าหลังคาเรือนนะคะหลายหมู่นะคะแปดหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบแบ่งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือประชาชนแล้วแล้วก็แบ่งโซนออกเป็นรายหมู่ให้แต่ละชุดรับผิดชอบประมาณสิบครัวเรือนเพื่อให้ความช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปได้อย่างทั่วถึงมีทีมงานของนายกอบต.ผู้นำชุมชนมาทำอาหารแจกจ่ายให้กับชาวบ้านแล้วก็สิ่งของที่ได้รับบริจาคก็มารวมกันไว้เป็นจุดเดียวเพื่อให้สะดวกต่อการกระจายออกไปค่ะ
เราจะจัดแบ่งโซนแบ่งโซนเป็นรายหมู่ นะครับ หมู่หนึ่งเนี่ยจะให้เป็นแต่ละชุดเนี่ยรับผิดชอบ ครับอาจจะรับผิดชอบประมาณสักสิบครัวเรือนนะครับสิบหลังนะครับในการเร่งเอ่อเร่งในการที่จะช่วยเหลือเรื่องดินโคลนที่เข้ามาในในในบ้านของของแต่ละคนนะครับรวมทั้งเออเรามีจุดอยู่ที่เอ่อที่หมู่ห้า นะครับที่หมู่ห้าเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมในการที่จะเอาของทั้งหมดเนี่ยไปลงตรงจุดนั้นแล้วก็เป็นแหล่งผลิตเอ่ออาหารการกินต่างๆ เพราะว่าพี่น้องประชาชนตรงนี้เนี่ย เครื่องครัวเครื่องอะไรเขาเสียหายหมด
ทางผู้ว่าบอกว่าในเขตเทศบาลกบินบุรีนี่น้ำยังไปไม่ถึงแต่แจ้งเตือนแล้วนะคะตั้งแต่วันแรกที่น้ำเข้าท่วมดังนั้นก็เดี๋ยวต้องเฝ้าระวังกันต่อ
ครับ อืม มีอยู่ครอบครัวหนึ่งครับ ที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจออยู่หมู่แปดบ้านวังใหม่ เอ่อ เห็นบอกมาอยู่จุดนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าครอบครัวเลยนะครับ ต้องตั้งเต็นท์อพยพมานอนอยู่ริมถนน เพราะว่าน้ำป่าเนี่ยซัดถล่มบ้านเสียหาย ไม่สามารถจะไปอยู่ในบ้านได้ ก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ตอนก็ตอนเกิดเรื่องก็ไม่สามารถจะเอาเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องนอนอะไรออกมาได้ทันนะฮะ ที่สำคัญ เอ่อตอนนี้ก็เดือดร้อนเรื่องของการใช้น้ำเนี่ย คือต้องการใช้น้ำสะอาดในการอาบน้ำในการอุปโภคบริโภค
อ๋อ ค่ะ
ต้องทนใช้น้ำที่สูบจากบ่อน้ำของผู้ใจบุญไปพลางๆก่อนนะครับ แล้วก็น้ำมันก็มีสีขุ่นนะครับเนี่ยที่ตักอาบอยู่นี่นะฮะ
อืม
เอาเดี๋ยวเราไปฟังป้าเสน่ห์ อัฐมะพรหมราชซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
ขอเขาอาบค่ะ ไม่มีที่อาบห้องน้ำ
ต้องใช้ก่อนนะมันไม่มีน้ำเลยนะ
ไม่ไม่ค่ะ ใช้ไม่ได้เลยสี่ห้าหลังไม่ใช้ไม่ได้เลยค่ะ
อพยพอยู่นี่ก่อน
ใช่ค่ะ อาศัยอาบน้ำก่อนค่ะ
คันไหมเนี่ยฮะอาบอย่างนี้เนี่ย
ก็ไม่คันหรอกค่ะ
อืม
แต่ก็พอนั่นได้ถูสบู่ไปพอ
อืม
บรรเทาไปก่อนค่ะพอแก้ขัดไปก่อนค่ะ
ลำ
ทีแรกขุ่นมากนี่เขามาบริจาคให้นี่พอได้อาบ
บริจาคหมายถึงน้ำสะอาดนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีแรกขุ่นค่ะ
แสดงว่าตอนแรกนี่คือขนาด
ใช่ค่ะ
ยังมองเห็นนะขุ่นแล้วนะเนี่ย
คุณนี่น้ำใสแล้วค่ะ ตอนแรกคุณเพิ่งล้างโอ่งไปนี่เอาน้ำใหม่มานี่
อยากจะให้หน่วยงานเขาช่วยเรื่องนี้บ้างไหม
ใช่ค่ะ ให้ช่วยล่วงน้ำหน่อยค่ะ น้ำไม่ไม่มีเลยค่ะ
โอ้ดูสีน้ำสิคะเดือดร้อนกันจริงๆนะคะคุณผู้ชมมันมีนาทีระทึกเกิดขึ้นด้วยค่ะกรณีที่โรงแรมเวโรนาแอททับลาน
ครับ
ก็มีความเดือดร้อนเกิดขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีความเดือดร้อน ที่มีระดับน้ำเนี่ย มันพัดเข้าไปใช่ไหมคะแล้วก็รีสอร์ทเขาก็ได้รับความเสียหายระดับน้ำตอนนี้เนี่ยลดลงแล้วนะคะเจ้าของรถเขาก็ติดต่อรถยกมาเคลื่อนย้ายรถแล้วก็นำไปซ่อมแซมสี่สิบคันแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาเข้าไปสำรวจพื้นที่นะจู่ๆไปเจอม้าตัวหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะที่วงกลมอยู่
โอ้
ม้ามันลอยคอค่ะลอยคออยู่กับกระแสน้ำมันต้านน้ำนะคะด้วยท่าทีอิดโรยเจ้าหน้าที่เขาก็เลยระดมกำลังเข้าไปช่วยท่ามกลางกระแสน้ำที่มันเชี่ยว
โอ้ คือแบบเกือบจะมิดหัวแล้วอะ
ใช่
อืม
โอ้โหในใต้น้ำมันคงขามันคงแบบว่าถีบสุดแรงอะนะคะนี่แหละค่ะก็ระดมเข้าไปช่วยเสร็จแล้วก็นำตัวมานะคะดึงเชือกคล้องคอมันขึ้นมาจากจุดที่วิกฤตนำมันขึ้นฝั่งค่ะ นี่ทุลักทุเลทีเดียวนะคะด้วยความยากลำบากใช้เวลาร่วมหนึ่งชั่วโมงทีเดียว
อืม
ในที่สุดก็ดึงตัวม้าขึ้นมาขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยทราบไหมคะว่าม้าตัวนี้มาจากไหนปรากฏว่ามันมาจากโรงแรมเวโรนาแอททับลานค่ะอยู่ที่บุพรามนาดีจังหวัดปราจีนบุรีมันลอยมาอยู่ในพื้นที่นครราชสีมา
ค่ะ
โอ้โหมาไกลเลยนะ
ครับ อืม
โอ้ยังดีนะยังรอดอยู่นะ
ค่ะ
น้องน้องตัวสูงพอ
ครับ
เงยหน้ามาให้จมูกพ้นน้ำหายใจได้ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่เจอก็สงสัยจะไม่ไหวแล้วนะคะ
แต่มันก็อิดโรยเหมือนกัน
อ๋อ
โอ
เนี่ย
้
ค่ะ
นี่นะครับ
อืม
ม้าของโรงแรมของรีสอร์ท
อืม
อ่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเห็นบอกว่าได้รับผลกระทบหนักเป็นรอบที่สองก่อนหน้านี้ก็น้ำท่วมเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เห็นล่าสุดบอกว่าตอนนี้มวลน้ำจากเขื่อนลำพะเพิงล้นสปินเวย์ในอัตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไหลทะลักลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อน ล่าสุดมวลน้ำหลากหลายเข้าท่วมนะฮะอย่างน้อย ห้า ตำบลนะครับ ประกอบไปด้วยตำบลบ่อปลาทอง ตำบลตะขบ ตำบลตูม ตำบลสุขเกษม ตำบลงิ้ว ชาวบ้านกว่า สองร้อย หลังคาเรือนได้รับผลกระทบ ระดับน้ำสูง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร บางหลังน้ำท่วมสูง หนึ่ง เมตร นางสำลิด พุทธพรหมราชอายุ ห้าสิบห้า ปี บอกว่าเพิ่งจะเก็บกวาดบ้านได้เพียง สี่ห้า วันก่อนนี้เอง มาถูกน้ำท่วมรอบสองอีกนี่นะครับ ก็ต้องย้ายของขึ้นที่สูงอีกครั้ง แล้วก็ย้ายไปพักอยู่ที่บ้านน้องสาว รู้สึกเครียดมากจนมีอาการปวดหัวไมเกรน เออแต่ว่าก็ต้องทำใจเพราะมันเป็นภัยธรรมชาติ ก่อนหน้านี้พลโทธเนศวงศ์ชะอุ่มแม่ทัพภาคที่สองได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินตรวจเขื่อนลำพะเพิงและเส้นทางน้ำไหลของมวลน้ำตามพื้นที่เสี่ยงในพื้นที่อำเภอปักธงชัยและอำเภอโชคชัย เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนป้องกันช่วยเหลือประชาชนจากน้ำท่วม ทั้งนี้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับทำให้เหตุน้ำป่าเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลากทะลักเข้าท่วมหลายหมู่บ้านที่บ้านยุบอีปูนหมู่สี่ตำบลวังหมีได้เกิดน้ำเนี่ยไหลแรงทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเสียชีวิตหนึ่งรายศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือพื้นที่ประสบภัยและแจ้งเตือนพื้นที่ลุ่มต่ำในพื้นที่อำเภอปักธงชัยได้แก่ตำบลลำนางแก้วตำบลตะขบตำบลสุขเกษมตำบลงิ้วตำบลนกออกตำบลดอนตำบลตูมตำบลบ่อปลาทองตำบลเมืองปักตำบลสแกราชพื้นที่อำเภอโชคชัยได้แก่ตำบลท่าลาดขาวตำบลพระพราตำบลกระโทกขอให้เฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเก็บของขึ้นสู่ที่สูงเนื่องจากฝนตกหนักมีน้ำไหลเข้าเขื่อนมากขึ้นเกินระดับกักเก็บทำให้น้ำล้นออกจากสปริงเวย์ นี่นะครับ
ค่ะ ในพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องระวังนะคะ เรื่องของฝนตกหนักในช่วงนี้ค่ะ